สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางด้านของผบ.ตร.ที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ กับรายการทีวีกาแฟดำ โดยได้มีการ สัมภาษณ์ท่านผบ.ตร.มีการสัมภาษณ์ Exclusive ผบ.ตร.คนที่สิบสอง คือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข โดยพิธีกรก็คือ คุณสุทธิชัยหยุ่น โดยช่วงหนึ่งในรายการ คุณสุทธิชัยได้มีการสัมภาษณ์ท่านผบ.ตร.ว่า มีคดีน้องชมพู่ด้วยใช่ไหม คดีของน้องชมพู่จบแล้วหรือยัง ท่านผบ.ตร.ได้บอกว่า ยังไม่จบ ต้องใจเย็นๆและมีคำตอบให้แน่นอน ช้าเร็ว timing ตอนนี้อยู่ฝั่งเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่ม kick off timing จะไปอยู่ฝั่งโน้น เพราะฉะนั้น timing สำคัญ ท่านสุทธิชัยก็เลยสัมภาษณ์อีกว่า แปลว่าคดีของน้องชมพู่นั้น มีสารพัดสารพันเลย ในฐานะที่อยู่ในฐานะพนักงานสอบสวน บางครั้งมีการโอนเอียงไปไหม ตามกระแสข่าว ซึ่งข่าวว่าอย่างนี้ หลักฐานของเราเป็นอย่างนี้ เราต้องทำใจยังไง ท่านผบ.ตร.ได้บอกว่า เราต้องหาข้อเท็จจริงก่อน ว่าเหตุและผล ที่มันออกมาอย่างนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นยังไง เราต้องชั่ง อยู่ที่ว่าเราเป็นคนดูแล และเป็นคนกำหนด คอนเลกชันไปทางไหน ในรายละเอียด ก็จะให้ทีมงานทำการกำหนด เราเป็นคนกำหนด ร่วมกับเขา ว่าตัดสินใจ โดยเฉพาะการรวบรวมพยานหลักฐาน
นี่คือคดีน้องชมพู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องชมพู่นี่จบไปยังใกล้
ยังยังแต่แต่มีคำตอบให้แน่นอนให้ใจเย็นๆมีแน่นอน
มีแน่นอน มีแน่นอนไม่ช้าด้วยใช่ไหม
มีแน่นอน ก็คือ ช้าเร็วเนี่ย timing เนี่ย ตอนนี้อยู่ฝั่งเรา
เหรอ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่ม kick off
อ่าฮะ
timing จะไปอยู่ฝั่งนู้น
คือ
เพราะฉะนั้น timing สำคัญ
timing สำคัญแต่ว่าโอ้ยข่าวอย่างเรื่องคดีน้องชมพู่มีสารพัดสารพันเลยในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยบางครั้งโอนเอียงไปไหมตามกระแสข่าวเฮ้ยอันนี้มันออกมาอย่างนี้เราหลักฐานเราเป็นอย่างนี้เราต้องทำใจยังไง
อืมก็เราต้องหาเราต้องหาข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
ว่าเหตุและผลที่มันออกมาอย่างนั้นเพราะอะไร
แต่บางทีข้อเท็จจริงมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราต้องชั่ง
เราได้อยู่ส่วนหนึ่ง อ่า
เราก็ต้องชั่ง
อันนี้อยู่ที่ความเป็นมืออาชีพละ
ใช่ อยู่ที่ว่าเราจะเป็นคนดูแล้วก็สรุปเราจะกำหนด direction ไปทางไหน
ครับ
ในรายละเอียดเนี่ยก็จะให้ทีมงานทำแต่การกำหนดทิศทางเราต้องเป็นคน
ครับ อืม
ร่วมกับเขาตัดสินใจ
ครับ
ร่วมกับเขาตัดสินใจ
อืมครับ
โดยเฉพาะการรวบรวมพยานหลักฐาน
เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายนิทัศน์กันต่อนะคะ ทนายนิทัศน์ก็ได้มีการออกมาโพสต์บทความ ลงในเพจทนายนิทัศน์ ได้มีการพูดถึงประเด็นของคุณนาง เอฟ ซี ของลุงพลนะคะ ที่คุณนางได้มีการประกาศ ขอยุติ ในเรื่องของการ ดูแลคดีให้กับลุงพล ซึ่งเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงและเกิดดราม่าเกิดขึ้น ระหว่างคุณนาง กับทางฝั่งของทนายตั้ม โดยทนายนิทัศน์ได้มีการโพสต์บทความ โดยมีใจความว่า พันที่นางแห่งแคนาดา ประกาศยุติบทบาทคดีลุงพล ทำให้ เอฟ ซี ต่างตกอกตกใจกันไปใหญ่ เพราะนางคือตัวแทน หรือปากเสียง ที่จะออกมาปกป้องลุง ด้วยคำพูดอมตะว่า นางจะช่วยลุงเอง ซึ่งเป็นคำพูดขณะที่ลุงจะถูกเล่นงาน เมื่อต้นปี สองห้าหกสี่ ซึ่งคำพูดนี้ สื่อหลากหลายฉบับ นำไปเสนอข่าวคึกโคม นางแม้จะเป็นหญิงตัวเล็กๆ แต่เสียงของนางได้ยิ่งใหญ่กว่าเสียงชายอื่นมากมาย เพราะนางมี เอฟ ซี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองจำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายก อดีตนักการเมือง หรือข้าราชการผู้ใหญ่ในปัจจุบัน ทนายรู้จักนางหลังจากที่นางได้แสดงผลงาน ในการปกป้องลุงครั้งแรก ด้วยคำพูดที่ว่า นางจะช่วยลุงเอง จนทำให้ตำรวจต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ แต่ในกลเกมครั้งล่าสุดนี้ ที่ได้มีข่าวเรื่องของการข่มขู่พยาน และเรื่องของการคัดค้านการประกันตัว และเรื่องของชายคนหนึ่ง ลงไปกกตูม และมีผู้ใหญ่ ในสตช.ตามลงไป เมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ทำให้แผนงานสะดุดลง ต้องปรับเปลี่ยนแผนงานใหม่ อันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แห่งสตช.ที่ยังมองเห็นความยุติธรรม ที่มีคำพูด หลุดมาถึงหูทนายว่า แขวนคดีดีกว่าที่จะทำเรื่องแบบนี้ แต่พันที่นางและคุณนุ้ย แห่งฮอลแลนด์ รวมทั้งทนายถูกรุมด่า แทนได้รับคำชม ทำให้ผู้ใหญ่ที่เคยหนุนหลัง เคยหนุนนางประกาศถอนตัวถอยห่างออกไป จากเรื่องนี้ ทำให้นางต้องโดดเดี่ยว เหลือเพียงนุ้ยแห่งฮอลแลนด์เท่านั้น ที่ยังเป็นเพื่อน ผลงานของนางที่ผ่านมา ทนายถือว่านางทำเสร็จแล้ว เพราะนางสามารถทำให้มีทนายออกมาช่วยลุงในคดีชมพู่ได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเมื่อลุงมีทนายแล้ว นางจึงถือว่า นางหมดหน้าที่ในสิ่งนี้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ของทนายรับช่วงต่อไป สำหรับทุนรอนต่างๆนางก็ไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครอีกแล้ว และถ้าใครจ่ายก็จ่าย ใครไม่จ่ายก็ไม่ต้องจ่าย นางไม่ขอรับรู้ หรือรับทราบ ส่วนนางเองไม่เคยเอาบัญชีของญาติ มารับบริจาคแต่อย่างใด อันนี้ทนายขอรับรองว่า นางพูดจริง แต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล เพราะนางเบื่อการถูกใส่ร้าย เข้าข่ายทำดีไม่ได้ดี นางบอกกับทนายว่า นางจะไม่ทอดทิ้งลุง แต่จะทำหน้าที่เพียงการวิเคราะห์คดี แต่ด้านการเงิน นางและผู้ใหญ่ของนาง ขอจบบทบาทนี้ตลอดกาล อันเนื่องจาก มี เอฟ ซี เมืองไทยได้เตรียมหลักประกันไว้ให้แล้ว ถ้าจำเป็น ส่วนทนายก็มีผู้รับไปแล้ว ส่วนทนายเอง เมื่อมีบางคนต่อว่า ด่าทอว่า ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีทำไม แถมการไปวิเคราะห์คดี กลายเป็นว่าเป็นการชี้นำตำรวจ ทั้งที่ความจริงเป็นการเปิดโปงแผนการ และช่วยทำให้แผนการดังกล่าว เดินต่อไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ สิ่งที่ทำควรจะได้รับคำชม แต่กลายเป็นด่า ก็เลยทำใจยืนดูเขาชกกันดีกว่า ดีกว่าจะไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน คนเราไม่เคยมีใคร รอดพ้นภัยอันตรายได้ถึงสามครั้งติดต่อกัน แต่ลุงผ่านไปสองครั้งแล้ว โดยทั้งสองครั้ง ทนายก็หลงเดินเข้าไป ในเส้นทางนี้ แต่ครั้งต่อไป ทนายจะไม่แตะต้องอะไรอีก แม้จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เข้าสุภาษิต หมูเขาจะหามอย่าเอาคานเข้าไปสอด ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กทม ซึ่งหลังจากที่ทางบทความนี้ของทนายนิทัศน์ได้มีการโพสต์ออกไปนั้น ก็ได้มีทั้ง เอฟ ซี ของทนายนิทัศน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และก็ เอฟ ซี ของทนายตั้ม ก็ได้เข้ามาแย้งตอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ โดย เอฟ ซี ของทนายนิทัศน์ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า หดหู่จังค่ะ ไม่อยากให้คุณทนายหรือน้องนางถอดใจเลยค่ะ แล้วทีนี้ใครจะเป็นปากเสียง ให้ลุงพลล่ะคะ เราทำความดีเรียกร้องความยุติธรรมให้ลุงพล คอยขัดแข้งขัดขา ผู้ประสงค์ร้าย เอฟ ซี ลุงพลเข้าใจ ยกย่องและศรัทธาคุณทนาย และน้องนางดี ส่วนพวกที่ตำหนิ และต่อว่านั้น คือพวกที่ไม่หวังดีทั้งนั้น อยากให้คุณทนาย และน้องนางสู้ต่อไป อย่าเพิ่งถอดใจเลยค่ะ พวกไม่หวังดีจะได้ใจ สู้ๆต่อไปนะคะ ทาง เอฟ ซี ของทนายตั้มก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่อ ความคิดเห็นนี้ว่า ไม่ถอดได้ไง เจอขุดเรื่องเงินจ้างทนาย ไม่รู้ใครอมบ้าง ตอนนี้เจ้าทุกข์เขาฟ้องแล้ว เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ท่านทนายและน้องนางน้องนุ้ยทำดีที่สุดแล้วค่ะ หนูคิดว่า ยังมี เอฟ ซี อีกหลายคนที่ยังอยู่เคียงข้างท่าน และน้องนางและน้องนุ้ยค่ะ เอฟ ซี ของทนายตั้มได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ทีมนางกำลังโดนขุดเรื่องอมเงินค่าจ้าง ค่าทนายค่ะ คนที่โอนเขาแจ้งความแล้ว สู้ๆค่ะท่านทนายพี่ชายที่แสนดี เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ นางโดนเรื่องเงินค่าจ้างทนาย พี่พอจะรู้เรื่องไหม เห็นว่าสนิทกันก็เลยถามค่ะ